오늘도 빨간 버스 타 요.
สวัสดีค่ะ ปริง
난 경기 도에 살 아요.
พบกับช่องปังอานปัง Channel เย้
늘 금방 갈 수 있다 말하지만
วันนี้นะคะน้องปันนะคะก็จะมาทำวุ้นนมหมีปีโป้ค่ะ
썩 가 깝 지는 않 아요. 그만큼 좋아서 요. 당연 히 여 기지 말아
เย้
줄래요.
อุปกรณ์นะคะก็มีปีโป้ค่ะนี่ใครจะใช้เป็นปีโป้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นมหมีค่ะ3 กระป๋องนะคะ
마 법의 성과 늪 은 아 니 지만
แล้วก็นี่เลยค่ะผงวุ้นค่ะจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
끝 없는 산 을 지 나 논 을 건 너
น้องปันนะคะจะใช้เป็นตรานางเงือกค่ะ
자 유 로 안에 갇혀있는 게
แล้วก็มีนมข้นหวานนะคะ
아이 러니해. 백 만 년 서서 가는 건 이제 그 러려 니 해.
เกลือ แล้วก็งั้นเราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
그대 와 나의 기분 처 럼 종 종
อย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ
홍대와 여긴 날 씨가 달라.
เอาฝาลงก่อนค่ะ
나를 위해 우산을 챙겨줘. 오 늘도 빨간 버스 타 요.
นี่ค่ะนมหมี แกะก่อนนะคะ
난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서요.
นี่ค่ะ
당연 히 여기지 말아줄래요.
น้องเรานะคะจะใช้นมหมี3กระป๋องนะคะ ทั้งหมด 420 มิลลิลิตรนะคะเทลงไปเลยค่ะ
마법의 성과 늪은 아니 지만
นี่ เดี๋ยวเขย่าให้มันออกให้หมดเลยค่ะทุกคน
끝없는 산을 지나 논을 건너
ต่อไปค่ะกระป๋องที่ 2
자 유로 안 에 갇혀있는 게
นี่ค่ะ
아이러니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러 려니 해.
นี่เทให้หมดเลยค่ะทุกคน
그대와 나의 기 분 처 럼 종 종
เขย่าด้วยจะได้ไม่ต้องมีนะคะ เดี๋ยวมันจะหกนะคะทุกคน
홍대와 여긴 날 씨가 달 라.
กระป๋องสุดท้ายค่ะ
나를 위해 우산을 챙겨줘.
นี่ค่ะเทให้หมดเลย
오 늘도 빨 간 버스 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하 지 만
ต่อไปนะคะเราก็ใส่ผงวุ้นนะคะทั้งหมด
썩 가 깝지 는 않 아요. 그 만큼 좋아 서요.
3 ช้อนตวงค่ะทุกคน
당연히 여기지 말아
นี่ค่ะ
줄래 요.
นี่นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ
1ช้อน
1ช้อน
마법의 성과 늪은 아니지만
นี่ค่ะ
끝없 는 산을 지 나 논을 건 너 자 유 로 안에 갇 혀있 는
ใส่ลงไปเล ย ใส่เสร็จแล้วนะคะก็มาคนก่อนนะคะทุกคน
아이러니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대와 나의 기분처럼 종종 홍대와 여긴 날 씨가 달라.
แล้วเรานะคะก็วางทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ
나 를 위해 우산을 챙 겨줘.
ตอนแรกนะคะก็เปิดสวิตช์ไฟนะคะ ให้เปิดไฟกลางนะคะ
오 늘도 빨간 버스 타 요.
แล้วเรานะคะก็ต้องคนค่ะ
난 경기 도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서요. 당 연히 여 기지 말아
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะไป ใส่น้ำตาลทรายกันนะคะ
줄 래 요.
ทั้งหมด 3 ช้อนนะคะ ใครที่ชอบหวานนะคะ ก็ใส่ 4 ช้อนไปเลยค่ะ 1
마법의 성과 늪은 아니지만
2
끝없는 산 을 지 나 논을 건 너 자유로 안에 갇혀 있는 게
ต่อไปนะคะก็คนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เกลือนะคะ
아이러 니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대와 나의 기분처럼 종종
ขั้นตอนต่อไปใส่นมข้นหวาน 10 มิลลิลิตรนะคะ
홍 대와 여 긴 날 씨 가 달 라
นี่ค่ะ
나를 위해 우산을 챙겨줘.
คนไปเรื่อยๆ
오늘도 빨간 버스를 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서예요. 당연히 여기진 말아줄래요.
ถ้าผงวุ้นนะคะยังเป็นเม็ดอยู่แบบนี้นะคะ ต้องให้คนต่อไปค่ะ คนต่อไปเลยนะคะ
마법의 성과 늪은 아니지만
ดูนะคะว่า
끝없는 산을 지나 논을 건너 자유로 안에 갇혀있는 게 아이러니해. 백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해. 그대 와 나의 기 분처 럼 종종
ต่อไปนะคะ เราก็เตรียมปีโป้ใส่ถาดไว้นะคะ นี่ค่ะ
홍 대와 여긴 날씨가 달라
นี่ ต่อไปนะคะเราก็มาเทใส่เลยค่ะ
나 를 위해 우산을 챙겨줘.
เอานมหมีที่เราต้มไว้นะคะ มาเทใส่เลยค่ะ
오 늘도 빨간 버스를 타요.
2
난 경기도에 살 아요.
เราก็เทลงไปเลยนะคะ
늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서예 요.
นี่ค่ะ
당연 히 여 기진 말 아
เทหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็ช้อนฟองเลยนะคะเอาฟองออกนะคะ
줄 래 요.
นี่ค่ะ ช้อนฟองเลยค่ะ
เมื่อเราพักทิ้งไว้ให้เย็นหรืออุ่นแล้วนะคะ แล้วเรานะคะก็นำมาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเลยค่ะ แช่ไปเลยนะคะ จนกว่ามันจะเซ็ตตัวนะคะ
นะคะทุกคนว่าจะรอดไหม
자 유 로 안에 갇혀 있 는
แต่ตอนเวลาแกะนะคะ ต้องใช้มือกดนะคะ
백만 년 서서 가는 건 이제 그러려니 해.
นี่
그대 와 나의 기분 처럼 종종
มาดูกันค่ะว่าจะรอดไหม ความแล้วนะคะทุกคน
홍 대와 여긴 날씨가 달 라 나 를 위 해 우 산을 챙겨줘.
ค่ะ ทุกคนก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ว้า
오늘도 빨간 버스를 타요.
ว
난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말 하지 만
ขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดนะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะรอดไหมอุปกรณ์นะคะก็คือ
썩 가 깝 지는 않아 요.
มีดตัดเค้กนั่นเองมันจะไม่ค่อย
그 만 큼 좋아 서예 요.
คมเท่ามีดธรรมดานะคะ
당연히 여기 진 말아 줄래 요.
ตัดเลยค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ
마법의 성과 늪은 아니지만 끝없는 산을 지나 논을 건너
นี่ค่ะทุกคน เอาตรงไหนเอาตรงนี้เอาตรงนี้ดีกว่า
자 유로 안에 갇혀있는 게
เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะรอดหรือจะร่วง
100만 년 서서 가는 건 이 제 그러 려니 해.
นี่ค่ะตักเลยนะคะ
그 대와 나의 기분처럼 종종 홍대와 여긴 날씨가 달 라.
ว้า ก็ได้อยู่นะทุกคน
나 를 위해 우 산을 챙겨줘.
อร่อยอยู่ค่ะ ต้องคือ กินอีกนะคะทุกคน
오늘도 빨 간 버스를 타요.
คุณไม่ค่อยชัดเลย
난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말
อร่อยค่ะ
하지 마요. 지 마 요. 그만큼 좋아서 요.
รสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะ
당 연 히 여기지 말아
อร่อย
줄래요.
ที่เราเลือกใช้นมหมีนะคะเพราะว่านมหมีนะคะมีความมันค่ะและเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงมันจะเพิ่มความหวานให้ค่ะและปีโป้นะคะมันก็จะมี
마 법의 성과 늪은 아니 지만
รสนะคะ แบบกลิ่นนะคะคือดีมากค่ะเป็นแบบกลิ่นผลไม้นะคะ
끝 없 는 산 을 지나 논 을 건 너 자유로 안에 갇 혀있 는 게 아이러니해.
กินอีกค่ะ เนี่ยหวานทุกคน
100만 년 서서 가는 건 이 제 그러려니 해.
นี่ค่ะ
그 대와 나의 기분처 럼 종 종 홍대와 여긴 날씨가 달라.
คือดี ชอบชอบ
나를 위해 우 산을 챙겨 줘.
เดี๋ยวเราก็มาดื่มน้ำ Natural Pure Light กันนะคะจะได้ผิวสดชื่นกินกันเลยค่ะ
오 늘도 빨간 버 스를 타요. 난 경기도에 살아 요.
สดชื่
늘
นอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะง่ายมากเลยค่ะ
금방 갈 수 있다 말 하 지 마요.
บ๊ายบา
지 는 않아요. 그 만큼 좋아서요.
ย
당연히 여 기지 말아
แล้วอย่าลืมกดไลค์
줄 래 요.
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องปันด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
마법의 성과 늪은 아니.